เวลาเรามีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ถามว่า ไอ้โรคถ้าเราไปติดเชื้อตัวนี้มาเนี่ย เชื้อตัวนี้มันสามารถที่จะแพร่ไปสู่จากคนสู่คนเนี่ย ถ้าเราไม่ระมัดระวังตัว เราเป็นพาหะ เราเอาพาหะไปสู่คนอื่นแปลว่าเรา มีเจตถ้าเรามีจิตว่าใครจะติดก็ช่างมันเถอะอันนี้ก็เรียกมีเจตนาชั่วร้ายในการฆ่าเขาเนะ เป็นปาณาติบาตใช่ไหมเป็นการเบียดเบียนสัตว์ด้วย หรือบางทีเราหลงเราไม่รู้เรื่องรู้ราวนี่ไอ้โมหะเนี่ยมันเป็นปัจจัยทำให้เราไปทำชีวิตเขาให้ตกล่วงไป ทำให้ชีวิตเขาสั้นทำให้ตับก็ดีไตก็ดีปอดเขาก็ดีเนี่ยเชื้อไปติดเขาขึ้นมาไปทำลายตับทำลายไตทำลายปอดของเขาทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงแทนที่เขาจะมีอายุ80 ปีแต่เขาอยู่ได้40 ปีต้องตายหรือไม่อย่างนั้นบั่นทอนเข้ามาแค่ไหนก็ชื่อว่านั่นแหละเป็นเจตนาของเราที่คิดประทุษร้ายเขา เห็นไหมเนี่ยเบียดเบียนกระแสชีวิตเมื่อเบียดเบียนกระแสชีวิตชื่อว่าเบียดเบียนทรัพย์สินเขาด้วย ทำให้ทรัพย์สินเขาต้องวิบัติด้วย แล้วชื่อว่าเบียดเบียนบุตรภรรยาสามีญาติมิตรเขาด้วยทำให้เขาต้องพลัดพรากด้วย ใช่ไหมชื่อว่าไม่ให้ข้อมูลที่จริงแก่เขาด้วย แล้วก็เป็นการขาดสติสัมปชัญญะด้วยโอ้โหผิดศีลห้า เนี่ยไอ้กรณีอย่างเนี้ยพุทธบริษัทก็ต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรณีที่เรารักษาตนเองเนี่ยชื่อว่ารักษาคนอื่นด้วย แล้วก็รักษาสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมด้วยจากการดูแลตัวเองให้ดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เหมือนอะไร เหมือนในสติปัฏฐานสูตรที่ยกตัวอย่างว่าอาจารย์กับศิษย์ อาจารย์กับศิษย์ที่ไปแสดงกายกรรม ใช่ไหมล่ะ อาจารย์ก็ อยู่ข้างล่างเอาไม้ไผ่มาตั้งอยู่บนอก แล้วให้ศิษย์ เดินไต่ลำไม้ไผ่ไปอยู่บนยอดลำไม้ไผ่นั้น อาจารย์ก็บอกว่า เธอจงรักษาฉันไว้ ฉันก็จะรักษาเธอ เธอก็ประคองฉันฉันก็จะประคองเธอ ถ้าต่างฝ่ายต่างรักษาซึ่งกันและกันเนี่ยการแสดงก็จะสามารถแสดงได้ดีด้วยปลอดภัยด้วยแล้วก็ได้ค่าจ้างรางวัลด้วย เป็นต้นอันนี้ ศิษย์ก็บอกว่าอาจารย์เข้าใจผิดแล้ว อาจารย์นั้นต้องดูแลตัวเองให้ดี ผมก็จะดูแลตัวเองให้ดี เมื่อต่างฝ่ายต่างดูแลตัวเอง ให้ดีแล้วก็ชื่อว่าดูแลซึ่งกันและกันด้วยและการแสดงก็จะปลอดภัยด้วยแล้วก็จะสามารถแสดงได้อย่างลุล่วงได้ดีแล้วก็ได้รับค่าจ้างรางวัลเป็นต้นด้วย พระเจ้าบอกว่าเนี่ยความเห็นของลูกศิษย์เนี่ยถูก ของอาจารย์เนี่ยผิด ท่านทั้งหลายในวาระแบบนี้ท่านก็ดูแลตัวเองให้ดี เมื่อดูแลตัวเองก็ชื่อว่าดูแลคนอื่นด้วย มองเห็นไหม